รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ และที่พักสบายๆให้กับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมนะครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับและที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือ Verona at ทับลานนะครับที่นี่นะครับเราเคยมาเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนนะครับผมผ่านมา 3 ปี ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับเขามีการ renovate มีการปรับปรุงพื้นที่มีการเพิ่มสวนดอกไม้แบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาถ่ายภาพกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวบอมพาคุณผู้ชมนะครับ เที่ยวทั่ว Verona at ทับลานเลยเขามีนะครับร้านคาเฟ่นี่ ข้างหลังตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารบรรยากาศดีๆ รวมไปถึงที่พักสไตล์แบบอิตาลีไม่รู้จะเรียกว่าอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์เวนิสได้หมดเลย แต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามเราเข้าไปเลยครับ ตามมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมเข้ามาในคาเฟ่นะครับ Bliss and Bloom Cafe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณแพรนะครับ สวัสดีครับคุณแพร
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้คุณแพรแนะนำหน่อยครับว่าเราเป็นใครยังไงที่นี่ครับ
ค่ะ ก็แพรค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดของเวโรนาทับลานค่ะ
ครับผมนี่คุณผู้ชมครับ คนที่คุณผู้ชมเนี่ยถ่าย TikTok แล้วดูว่าเบื้องหลังนี่คือใครคือคุณแพรเลย
ค่ะ
คือต้องบอกคุณแพรก่อนว่าเราเนี่ยเคยมาที่นี่มาประมาณ 3 ปีก่อน 2-3 ปีก่อน
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าพูดตามตรงคือตอนนี้ลูกค้าเยอะขึ้นมาก
ใช่แล้วค่ะ
คุณแพรไปทำอะไรมาทำไมถึงลูกค้าตอนนี้มาเที่ยวปราจีนบุรีแล้วเขาต้องมาที่ Verona at ทับลานขนาดนี้
จริงๆตัวรีสอร์ทของเราค่ะด้วยความตั้งใจแรกคือเราอยากจะให้เป็นสถานที่ที่เป็น
อืม
one stop service
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะที่จะมีทั้งโซนห้องพัก
ครับ
คาเฟ่กิจกรรมที่ครบจบเลยตามที่ได้เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวกันค่ะ
อืม อ่า
ใช่แล้วก็ตัวคาเฟ่เนี้ยค่ะเราเพิ่ง
ครับ
renovate มันจะต่างจาก
ใช่
3ปีที่แล้วที่มา
ผมจำได้คราวก่อนน่ะถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการของเรานะครับเหมือนจะเป็นกลมๆอะไรไหม่
ใช ค่ะเป็นโดมดอกไม้ค่ะอันเดิม
เอาเป็นโดมดอกไม้
ใช่ค่ะแต่ตอนเนี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เราเพิ่ง renovate ใหม่ทั้งหมดเลยช่วงปลายปีที่แล้วที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุด
ครับ อ๋อเพราะว่าตอนนี้นี่คือให่ม่ใหม่มากๆเลยตรงนี้
ใช ใหม่ มากๆค่ะ
จะเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อย
ใช่ก็คือเอาจริงๆเราก็อิงตามความชอบของคนยุคนี้อะค่ะที่เขาจะชอบร้านสไตล์แบบมินิมอลแสงสวยแล้วก็แบบนั่งสบายๆถ่ายรูปสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม อ่ามินิมอล ครับ
ก็เลยเกิดเป็นร้านบิสบูมคาเฟ่ชมใหม่นี้ขึ้นมา
อ่า
ใช่
ซึ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าหลังจากเปลี่ยนดีไซน์มารู้สึกเหมือนมันโปร่งขึ้น
ใช่
เนาะมันสว่างขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับมีการเติมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
กระจกที่ไม่ใช่แบบวงกลมแต่ว่าเป็น่แบบกระจกแบบเหลี่ยมแปลกๆ
ใช ใช่อ่ะตัวเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นดีไซน์ที่เราอิงมาจากความตั้งใจเดิมเลยคือเราอยากจะให้ร้านเนี่ยใครที่เข้ามาก็จะมีความรู้สึกถึงดอกไม้
อ่า ครับ อ่าอ่า
ใช่จะเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้าที่เราจะทำแบบเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งอันนี้ก็ inspire มาจากดอกไม้เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็พวกหน้าต่างนี้ก็เหมือนกัน
โอเค ครับผมโอ้เจ๋งมากซึ่งในคาเฟ่เนี่ยคุณผู้ชมถ่ายรูปก็ได้แอร์ก็เย็นมองไปเห็นทุ่งดอกไม้ตรงนี้เนาะ
ใช่
ทุ่งดอกไม้นี่ผมอยากรู้มากหลายคนมาที่ Verona at Tublan เนี่ยเขาจะปลูกเป็น season season ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆทุ่งดอกไม้จะมีตลอดทั้งปีแต่ว่ามันก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตามฤดูกาลแต่ละ
อ๋อเหรอ
season ไปค่ะ
อ๋อเพราะว่าสีก็จะไม่เหมือนเดิม
ใช่แล้ว
ถ้าสมมุติอ่ะปัจจุบันที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ในช่วงประมาณอ่ะหน้าหนาวตามที่เขาบอกเรามานะครับคุณผู้ชมครับถ้าหน้าร้อนล่ะจะเป็นสีแบบไหน
ถ้าหน้าร้อนตอนนี้น่าจะเป็นโซแบบดอกสีแดงๆค่ะใช
อาจจะเปลี่ยนสีไปเลย่อ๋อตรงนี้ม่วงแล้วก็จะไปเป็นสีแดง
ใช่ค่ะ ใช่
หน้าฝนอีกทีหนึ่งยังไม่ได้คิด
ก็จะเปลี่ยน <laughs> ใช่
<laughs> ต้องรอดู
คือจริงๆต้องรอดูเมล็ดแต่ละเมล็ดอะค่ะเขาก็จะอยู่กับฤดูต่างๆที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะใช่
ครับ อ่า อ๋อต้องรอติดตามแล้วกันคุณผู้ชมเข้าไปที่
ใช่
Facebook ของ Verona at Tublan
ใช่ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวคุณแพรคุณเอมี่เนี่ยก็จะอัปเดต
ใช่ค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันแน่นอน
ใช่มีอัปเดตตลอดในช่องทางโซเชียลของโรงแรมเลยค่ะ
เนาะ ครับผมอ่ะโอเคพูดถึงเล็กน้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของ Bliss and Bloom นะครับใครที่มาเมื่อแบบปีก่อนหรือว่าต้นปีปีที่แล้วเนี่ยมาครั้งนี้เปลี่ยนโฉมเลย
ค่ะ เปลี่ยนโฉมแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มากันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเครื่องดื่มและขนมหน่อยดีกว่าคุณแพรช่วยขายหน่อยว่าที่นี่อะไรเจ๋งครับ
ได้เลย เมนูของเราก็จะอิงมาจากดอกไม้เหมือนกันนะคะอย่างตัวชื่อร้านก็เป็น Bliss and Bloom ที่หมายถึงการผลิบานค่ะ
อันนี้คือ
ใช
เมนู่นี้คือชื่อ
ค่ะ
Bliss and Bloom เลย
ใช่ค่ะเป็นชื่อเป็น
โอเค
signature ของร้านค่ะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น พีชกับส้มยูสุค่ะจะมีความหอมสดชื่นค่ะใช่ใครที่ชอบความสดชื่นก็แนะนำเมนูนี้เลย
พีชยูสุ ครับผมนี่ยิ่งถ้ามาช่วงอากาศร้อนๆเนาะ
ใช่
ทานแล้วสดชื่นแน่นอน
สดชื่นแน่นอนค่ะหรือจะแบบเป็นเมนูนมก็จะมีเป็นทั้งโกโก้แล้วก็เป็นโกโก้สตรอเบอรี่ค่ะตัวนี้มีความหวานอมเปรี้ยวแล้วก็
ครับอ่ะนี้
ขมๆนิดๆของโกโก้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ปิดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นสายกาแฟบ้างดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นกาแฟอเมริกาโน่นะครับแล้วก็มีส้ม
ตัวนี้จะเป็นเลมอนค่ะ
อ๋อเลมอนเป็นเลมอน
honey lemon ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะซึ่งในเมนูเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทานอะไรแนะนำว่ามาลองดูเมนูก่อน
มีเมนูให้เลือกเยอะมากค่ะทุกหมวดหมู่เลยทั้งแบบ refresh หรือว่าจะชอบแบบชากาแฟแล้วก็เป็นเมนูนมๆสำหรับเด็กๆก็มีค่ะ
ครับผมอ่ะนี่ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับคุณผู้ชมครับขนมบ้างดีกว่าวันนี้คุณแพรเอามาให้เราดูนะครับ2เมนูด้วยกัน
สองตัวนี้จะเป็นเมนูขายดีของที่ร้านค่ะที่จะมีตลอดเลยก็คือเป็นบลูเบอรี่ชีสพายค่ะตัวนี้ขายดีมากๆใครที่มาลองทานก็คือจะชอบทุกคนเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับเมนูที่เด็กๆชอบก็คือจะเป็นพวกช็อกโกแลตค่ะใช่ตัวนี้จะเข้มข้นมากค่ะ
อืม ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคาเฟ่ Bliss and Bloom นะครับผมบอกเลยว่านอกจากเครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ขนมเค้กก็มีให้เลือกเยอะมากๆมากไปกว่านั้นนะครับข้างหลังของเราเนี่ยเอาจริง มุมถ่ายรูปเยอะมากนะ
เรียกได้ว่าเดินไปตรงไหนก็ได้รูปทุกมุมเลยค่ะแบบนับไม่ถ้วนจริงๆค่ะ
อ่า เนาะ เนาะ
อย่างแบบเดินเข้าประตูมาจากหน้าร้านนะคะก็จะเห็นเป็นแบบแปลงดอกไม้ใหญ่ๆแล้วก็ตรงนั้นก็ถ่ายรูปได้
อ่ะ ใช่ใช่ ครับ
เดินเข้ามาในร้านหน้าประตูก็ถ่ายรูปได้อีกค่ะ
เออ ยิ่งเดินเข้ามาทางเข้าไปเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ตรงนั้นก็ถ่ายรูปได้อีก
ใช่ ใช่ ได้ค่ะคือมุมไม่ซ้ำเลยลูกค้าแต่ละคนเขาก็จะถ่ายไม่ซ้ำมุมกันเหมือนกันค่ะ
ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคาเฟ่ Bliss and Bloom นะครับผมยังไงตอนนี้เดี๋ยวขอตัวจิบกาแฟก่อนละกันนะคุณแพรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทานอาหารกันเห็นว่าที่นี่เนี่ย
ได้เลย
ร้านอาหารใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
วิวก็ดีด้วย
เป็นอาหารของรีสอร์ทค่ะไทยฟิวชั่นค่ะมียุโรปด้วย
ครับ ชื่อร้านว่าอะไรคุณแพร
ร้าน Blackwood Bar and Restaurant ค่ะ
Blackwood Bar and Restaurant นะครับคุณผู้ชมครับอาหารจะเป็นยังไงบรรยากาศของเขาเนี่ยจะขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ ทานขนมนะครับและเครื่องดื่มอร่อยๆไปแล้วนะครับที่สำคัญคือธรรมชาติสวยงามมากๆเลยช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านอาหารกันบ้างดีกว่าจะเป็นร้านประเภทอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กันที่ Verona at Tublan นะครับเมื่อช่วงที่แล้วเราพาคุณผู้ชมนะครับไปคาเฟ่ของที่นี่มาช่วงนี้นะครับพามาที่ร้านอาหารนะครับ Blackwood Bar and Restaurant นะครับซึ่งที่นี่นะครับบอกเลยว่ามีอาหารที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าจะเป็นอาหารยุโรปที่นี่ก็มีเหมือนกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนว่าตอนนี้นะครับเรากำลังทานอาหารอยู่ข้างๆทะเลสาบเลยที่เขาจำลองไว้นะครับผมตรงนี้อยู่ประมาณเหมือนกึ่งๆข้างหน้าของทางรีสอร์ทนะครับมี2โซนด้วยกันอากาศดีๆแบบวันที่เรากำลังถ่ายรายการอยู่นะครับผมการมานั่งข้างนอกแบบนี้มีลมแรงๆนะครับบอกเลยว่าสบายมากหรือว่าถ้าใครที่อยากจะนั่งห้องแอร์นะครับผมข้างในเนี่ยก็จะมีโซนห้องแอร์นะครับที่ให้บริการคุณลูกค้าอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับอาหารของที่นี่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าที่นี่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นอาหารประเภท ทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารยุโรปนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะทานอะไรนะครับที่นี่มีครบแน่นอนเลยอย่างเช่นอันดับที่1เลยให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับนี่ ให้ทุกคนได้ดูว่าของที่นี่นะครับไม่ใช่การเป็นพิซซ่าที่แบบใหญ่ๆนะครับที่เป็นเน้นเป็นพิซซ่าบางกรอบนะครับซึ่งสามารถ request ได้นะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทานเป็นหน้าอะไรนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับหน้าที่เขาเอามาให้เราได้ชิมกันนะครับก็จะเป็นหน้าของฮาวายเอียนนะครับเรายังอยู่กันที่อาหาร ฝั่งยุโรปกันบ้างดีกว่านะครับผมแต่วันนี้จะเป็นการ mix หน่อยๆอย่างสปาเกตตี้หมึกดำนะครับผมซีฟู้ดซึ่งในนี้นะครับเขาก็มีการใส่มาไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะครับแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับซึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะชิมให้แล้วให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอกรสชาติด้วยว่าหมึกดำที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะครับที่ ได้ความหวานๆเปรี้ยวๆนะครับของซอสมะเขือเทศนะครับผมโดยทานคู่กับ พวกซีฟู้ดมันจะเป็นกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่ อร่อยมากเลยนะครับผมคราวนี้นะครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่อาหารไทยกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากเมนูข้างๆของผมฝั่งนี้นะครับนี่คือขาหมูคั่วพริกเกลือนะครับบางที่เนี่ยเขาจะเป็นขาหมูมาทั้งจานเลยเนาะขาหมูเยอรมันอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าของที่นี่นะครับเขาก็ หั่นเนื้อออกมาแล้วแล้วก็นำไปผัดไปคั่วกับพริกเกลือผัดพริกไทยดำนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นฉ่ำๆชิมก่อนดีกว่านะครับ คั่วพริกเกลือออกมาได้ดีมากเลยนะครับความชุ่มฉ่ำของเนื้อขาหมูเนี่ยก็ยังอยู่ด้วย ต่อไปต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปอีก2เมนูนะครับเป็นเมนูปลากันบ้างดีกว่า ข้างหน้าของผมนะครับเป็นปลากระพงเฉียนตะไคร้นะครับซึ่งถ้าดูจากภายนอกเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นตัวปลานะครับอยู่ข้างล่างนะครับข้างบนเนี่ยท็อปปิ้งด้วยตะไคร้นะครับที่เขาเอาไปผัดด้วยกันมาก็เป็นหนึ่งเมนูนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับ ร้าน Blackwood Bar and Restaurant นะครับผม แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งเมนูนะครับที่คนไทยเนี่ยเวลาไปทานอะไรชอบมี เมนูซุปเมนูต้มนะครับเวลาที่เราทานอันอื่นแล้วเนี่ยก็อยากจะซดน้ำไปด้วยนะครับผม กับเมนูนี้เลยนะครับเป็นปลาคังต้มยำนะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเมนูปลาคังเนี่ยจะเป็นปลาหนังเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็จะทานหนังไปด้วยแล้วคนที่เวลาเราเคี้ยวๆเนี่ยหนังก็จะกรุบๆเดี๋ยวขอซดน้ำพิสูจน์หน่อยดีกว่าว่าต้มยำของที่เนี่ยจะจัดจ้านขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ได้กลิ่นของสมุนไพรจะหนักจะเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห อร่อยมากครับสำหรับเมนูนี้หรือว่ามื้อนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับผมให้ไปเลย5 ดาวนะครับผมนี่มาเลยนะครับใครที่มีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับขับรถมาเลยที่ Verona at Tublan นะครับกับร้านอาหาร Blackwood Bar and Restaurant นะครับผมอาหารไทยและอาหารยุโรปนะครับรอคุณผู้ชมอยู่ยังไงตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวทานอาหารก่อนช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูห้องพักของที่ Verona at Tublan กันบรรยากาศข้างในห้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ อร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปทานกันแล้วช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างจะเป็นที่ไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับผมยังอยู่กับคุณแพรในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวคุณแพรจะพาเราเนี่ยไปดูที่เที่ยวห้องพักกันใน Verona at Tublan เนาะอ่ะให้คุณแพรพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
Verona สักเล็กน้อยแล้วกันครับ
คือในส่วนของโซนที่พักอะค่ะเราก็จะมีแบ่งเป็นโซนเหมือนกันก็คือ
อืม
ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันจะเรียกว่าโซนอิตาลี
โซนอิตาลี
ใช่ค่ะเป็นแบบเมืองจำลองอิตาลีมาเป็นเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสำหรับที่พัก
ครับ อ่า อ่าโอเคซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นอันนี้คือห้องพักหมดเลย
ใช่ และนอกค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะตรงนี้ใช่
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากที่จะมีโซนนี้แล้วค่ะเราก็จะมีอีกโซนที่แบบเป็นโซนในฟาร์มสำหรับที่
อืม อ่า
ใครที่มีสัตว์เลี้ยงหรือสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถไปพักที่โซนนั้นได้ก็จะเป็นแบบโซนกระโจมโซน
ครับ อ๋อโซนเต็นท์อะไรพวกนั้น่อ๋อโอเคซึ่งเราเนี่ยได้ขับรถ
ใช ค่ะ
ATV ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมตรงนั้นก็จะเห็นได้เนาะ
นะ ใช่แต่สำหรับโซนเต็นท์น่ะค่ะจะเปิดเฉพาะแบบหน้าหนาวเท่านั้นค่ะ
อาโอเค
ใช่
ได้ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณแพรเนี่ยพาเราดูโซนอิตาลีแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
เนาะตรงนี้มีกี่ห้องครับคุณแพร
ตรงนี้รวมๆประมาณ70-80ห้องค่ะเฉพาะโซนนี้ใช่ค่ะ
โอ้โฮเยอะมากเลยนะ โอ้โฮเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ70-80ห้องนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปเดินดูห้องพักกันแต่ว่าตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย เนี่ยด้วยความที่จำลองมาแล้วก็เขาบอกว่าจำลองมาได้ใกล้เคียงมาก
ใช่ ใช่ค่ะก็คืออยากให้คนที่มาเที่ยวอะค่ะจะได้รู้สึกเหมือนแบบได้ไปพักผ่อนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จำลองมาเป็นสะพาน
เนาะ ทะเลสาบ อืม อา
Castle แล้วก็มีล่องเรือกอนโดล่าด้วยค่ะตรงนี้
ครับผมโอ้โฮอาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูภาพบรรยากาศกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินเข้าไปดูในโซนอิตาลีพาคุณผู้ชมเข้าไปดูห้องกันไปดูเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นโซนอิตาลีเนาะคุณแพรเนาะ
ใช่ค่ะมุมนี้เป็นมุมไฮไลต์เลยที่ลูกค้าที่มาพักอะค่ะเขาจะชอบถ่ายรูปกันมากๆในโซนนี้
อา อ๋อต้องถ่ายรูปเลยโอ่เค
ใช ค่ะ
อะแล้วห้องที่เราจะไปดูคือห้อง
Family Suite ค่ะด้าน นี้เลย
Family Suite นะครับผมไปเข้าไปกันครับ
ห้องนี้จะเป็นห้อง Family Suite ค่ะ
Family Suite โอเค
ใช่ตรงห้องเนี้ยค่ะจะพักได้4ท่านเหมาะสำหรับแบบครอบครัวที่เขาจะมาพักผ่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อาอ๋อนี่เข้ามาหน่อยดีกว่า
ใช่ เป็นห้อง2ชั้นค่ะอันนี้จะเป็นเตียงชั้นล่าง
ครับ อ๋อนี่ชั้นแรก
ใช
ชั้น่ล่างนะครับซึ่งดูแล้วนี่ก็เหมาะสำหรับลูกๆแล้วกัน
ใช่ค่ะเด็กๆจะชอบค่ะโซนนี้
แยกกัน ครับผมซึ่งห้องนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถเปิดประตูตรงนี้
ค่ะ ใช่ เป็นวิวริมทะเลสาบเลยค่ะเปิดประตูออกไป
อา ครับผม
ใช่ ก็คือห้องเนี้ยค่ะจะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆที่เขาจะมีเด็กที่ชอบมาด้วยเด็กๆอะค่ะจะชอบที่มีห้องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแบ่งเป็น2โซนก็คือมีโซนชั้นล่างแล้วก็โซนชั้นบน
อืม อาใช่ๆ ครับผม
ใช่ ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือเปิดประตูออกไปอยู่ใกล้สระว่ายน้ำมากๆค่ะ
อาโอเค
แล้วก็มีวิวริมทะเลสาบ
ครับผมได้เลยอะดูห้องแรกชั้นล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนแล้วกันเนาะเพราะว่าข้างบนนี่น่าจะเป็นผู้ใหญ่นอนแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคไปตามมาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับคุณแพร
ใช่ค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะก็จะเป็นเตียง
อะ
King size สำหรับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะมีให้ครบครันแบบนี้เลยค่ะ
ครับผมซึ่งทีวีทุกอย่างก็ครบเซตเลยครับคุณผู้ชมครับแบ่งแยกไปเลย
ใช่ค่ะ
คุณลูกเสียงดังนะครับนอนข้างล่างไป
<chuckles> นอกจากนั้นคือวิวริมหน้าต่างก็จะเห็นแบบทะเลสาบเหมือนกันค่ะจากชั้นบน
<chuckles> ครับ อืมโอ้โฮนี่แต่ว่าเอาจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าโซนอิตาลีเนี่ยมีหลายด้วยความที่มีหลายห้องมากๆถ้าอยากจะได้ห้องที่วิวดีๆแบบนี้ก็ต้องจองล่วงหน้านะคุณแพรเนาะ
ใช่ ล่วงหน้าเลยค่ะเพราะว่าบางห้องเนี่ยค่ะเขาจะเต็มเร็วมากๆเพราะว่าเป็นห้องที่แบบเป็นโซนที่วิวสวยอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะชอบจองมาล่วงหน้าเสียส่วนใหญ่
อืม อืม อา ครับผมโอ้โฮอะอย่างที่คุณแพรบอกนะครับคุณผู้ชมครับยิ่งช่วง High Season นี่ไม่ต้องพูดถึง <chuckles>
ใช่ค่ะ
รบกวนจองล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ห้องที่วิวดีๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปที่อิตาลี แต่เราอยู่เพียงแค่ปราจีนบุรีเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ ATV
ค่ะ
Zipline คาเฟ่ Bliss and Bloom ร้านอาหาร
ค่ะ
และที่พักนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณแพรบอกว่าที่นี่เปรียบเสมือน one stop service
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มี plan นะครับมาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแนะนำเลยว่าให้มาพักที่นี่แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะหาช่องทางการติดตามติดต่อครับคุณแพรครับ
ค่ะ
สามารถไปที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับรีสอร์ทเวโรนาทับลานนะคะที่เราเป็น one stop service มีทั้งห้องพักกิจกรรมคาเฟ่แล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงสัมมนาด้วยเรามีทีมงานมืออาชีพคอยให้บริการเลยค่ะช่องทางการจองนะคะก็สามารถไปที่แฟนเพจนะคะ Verona at ทับลานค่ะตามชื่อรีสอร์ทเลย TikTok IG ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแพรมากๆที่
ค่ะยินดีมากค่ะ
เดินพาเราเนี่ยพาเที่ยวทุกซอกทุกมุมของ Verona at ทับลานขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโตอิฐมวลเบาคิวคอนและขนมปังอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้